สวัสดียามบ่ายครับ FC และพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะพามารับชมนะฮะสำหรับลำโพงกันน้ำกับลำโพงทั่วไปมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคนะฮะลำโพงกันน้ำใหม่ล่าสุดนะครับจาก YSK นะครับ หน้าม่วงนี้เลยนะฮะเรามาดูกันนะครับ ระหว่าง 8 นิ้วกับ 6 นิ้วนะฮะเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะเห็นไหมฮะหน้าม่วงนะครับทั้ง 8 นิ้วและ 6 นิ้วนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะตันนะครับ ตัวนี้ไม่มีทางที่จะน้ำจะเข้าได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ ฉีดเป็น ตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเหล็กนะครับ ปิดทึบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้หงายหน้านะครับ อันนี้คว่ำดอกนะครับ อันนี้เหมือนกันนะไซส์6นิ้วและไซส์8นิ้วมี 2 ไซส์นะฮะเป็นลำโพงกันน้ำแท้เอาไว้ใส่ลำโพงหน้ากระจังนะครับ หรือลำโพง mobile ด้านบนนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับสามารถเปลือยแบบนี้ได้เลย สามารถที่จะใช้ สายรัดนะครับ รัดได้เลยนะฮะหรือทำขายึดมาล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับลำโพงกันน้ำส่วนด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นลำโพงเดิมสมัยก่อนนี้เราใช้กันอยู่นะฮะก็จะเจาะโครงแบบนี้นะครับ ทั้ง 6 นิ้วและ 8 นิ้วนะ6นิ้ว 8 นิ้วนะฮะเจาะโครงอันนี้น้ำจะเข้าได้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็ไม่ต่างกันนะครับ หน้าเป็นหน้า เขาเรียกว่า dust cap แบบ หน้าหมวกหรือหน้าซาลาเปานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ฮะเป็นแอ่งกระทะแบบนี้ สมัยก่อนถ้าเป็นตัวนี้นะครับ 8 นิ้วตัวนี้ก็หรือ 6 นิ้วก็ต้องมาใส่นี่ฮะ เรียกว่าใส่กระแป๋งแล้วกันนะครับ ใส่กระแป๋งนะครับ ใส่กระแป๋ง ตัวใหม่ไม่ต้องใส่กระแป๋งแล้วนะครับ หรือถ้าใครจะใส่กระแป๋งเก็บงานให้สวยงามก็ได้นะฮะก็แนะนำไว้นะครับสำหรับ ลำโพงกันน้ำตัวใหม่ครับของทางร้านที่มีเข้ามาตอนนี้นะฮะใครสนใจ inbox สอบถามราคาได้เลยนะครับ 8 นิ้ว 6 นิ้ว มีด้วยกัน2ซีรีส์นะฮะหรือ 2 รุ่นนั่นเอง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ